สวัสดีครับ มีเฮง Channel ขอสรุปผลฟุตบอลประจำค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ มาเริ่มที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สอง ก่อนเลยนะครับ ซึ่งเมื่อคืนมีแข่งด้วยกันทั้งหมด สี่ กลุ่มด้วยกัน มาที่กลุ่ม E บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะดินาโมเคียฟ ห้า ประตูต่อ ศูนย์ เบนฟิก้าชนะบาร์เซโลนา สาม ประตูต่อ ศูนย์ และกลุ่ม F นะครับ อตาลันตาชนะยังบอย หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะบียาร์เรอัล สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ มาต่อที่กลุ่ม G นะครับ เรดบูลซาบวกชนะลิว สอง ประตูต่อ หนึ่ง โวลฟบวกเสมอกับเซบีย่า หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และกลุ่ม H ยูเวนตุสเอาชนะเชลซี หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเอาชนะมันโม่ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ครับ ส่วนอันดับคะแนนของกลุ่ม E ในขณะนี้นะครับ ที่ หนึ่ง เป็นบาเยิร์นมิวนิกมี หก คะแนน ที่ สอง เป็นเบนฟิก้ามี สี่ คะแนน ที่ สาม เป็นดินาโมเคียฟมี หนึ่ง คะแนน และที่ สี่ เป็นบาร์เซโลนามี ศูนย์ คะแนน ส่วนกลุ่ม F นะครับ ที่ หนึ่ง เป็นอตาลันตามี สี่ คะแนน ที่ สอง เป็นยังบอยส์มี สาม คะแนน ที่ สาม เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี สาม คะแนน และที่ สี่ เป็นบียาร์เรอัลมี หนึ่ง คะแนนนะครับ มาต่อที่กลุ่ม G ที่ หนึ่ง เป็นเรดบูลซาบวกมี สี่ คะแนน ที่ สอง เป็นเซบีย่ามี สอง คะแนน ที่ สาม เป็นโวล์ฟบวกมี สอง คะแนน และที่ สี่ เป็นลิวมี หนึ่ง คะแนน ส่วนกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม H นะครับ ที่ หนึ่ง เป็นยูเวนตุสมี หก คะแนน ที่ สอง เป็นเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กมี สาม คะแนน ที่ สาม เป็นเชลซีมี สาม คะแนน และที่ สี่ เป็นมันโมมี ศูนย์ คะแนนนะครับ มาที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่ สิบ กันต่อเลยนะครับ ปีเตอร์โบโรเสมอกับบรอนมัธศูนย์ประตูต่อศูนย์ ลูตันทาวน์เอาชนะโคเวนทรีห้าประตูต่อศูนย์ ฟูแล่มชนะสวอนซี สาม ประตูต่อหนึ่ง มิลวอลชนะบริสตอลซิตี้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ดาร์บี้เคาน์ตี้เอาชนะเรดดิ้ง หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และบาร์นสลีย์แพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่ง ประตูต่อสาม ครับ ส่วนอันดับคะแนนในขณะนี้นะครับ อันดับที่ หนึ่ง เป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน อันดับที่ สอง เป็นบรอนมัธมีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน อันดับที่ สาม เป็นฟูแล่มมีอยู่ ยี่สิบ คะแนน อันดับที่ สี่ เป็นโคเวนทรีมีอยู่ สิบเก้า คะแนน อันดับที่ ห้า เป็นสโต๊กซิตี้มีอยู่ สิบแปด คะแนน และอันดับที่ หก เป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์มีอยู่ สิบหก คะแนนครับ ส่วนโซนท้ายตารางนะครับ อันดับที่ ยี่สิบสอง เป็นปีเตอร์โบโรมีอยู่ แปด คะแนน อันดับที่ ยี่สิบสาม เป็นฮันซิตี้มีอยู่ หก คะแนน และอันดับสุดท้ายเป็นดาร์บี้เคาน์ตี้มีอยู่ หนึ่ง คะแนนครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นครับ